สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับมิสแนทนะคะ แต่วันนี้เราพบกันนะคะในวิชาลูกเสือค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องนิทานเมาคลีค่ะ ซึ่งเด็กๆ น่าจะเคยได้ยินนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะไปชมคลิปวิดีโอนะคะ สั้นๆนะคะ เกี่ยวกับนิทานเมาคลีค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพ่อหมาป่าตัวหนึ่งที่เดินทางเข้าไปหาอาหารในป่า เพื่อครอบครัว ขณะที่อยู่ในป่า เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง มองไปรอบๆ เขาสังเกตเห็นทารกตัวจิ๋วอยู่ระหว่างพุ่มไม้ นี่มันทารกมนุษย์ หมาป่าพูดขึ้นด้วยความประหลาดใจ เขานำเด็กทารกกลับบ้านให้พ้นอันตราย แอบมองดูจากไกลๆ เจ้าเสือเชียร์คานรู้สึกกังวลมาก เพราะเขาคือผู้ที่ขโมยเด็กทารกมาจากพวกมนุษย์ แม่หมาป่าและลูกๆ รักเจ้าเด็กน้อยคนนี้มาก จากนี้ไปเราจะเรียกเขาว่าเมาคลี แม่หมาป่าพูดขึ้น หลังจากวันนั้น เมาคลีก็อาศัยอยู่กับพี่น้องหมาป่าของเขาในป่า แม่หมาป่าดูแลเขาดีมาก เหมือนเป็นลูกตัวหนึ่ง ในช่วงเวลาสั้นๆ เมาคลีก็กลายเป็นเพื่อนกับสัตว์ป่าทุกชนิด เขาเล่นเกมและพักตามต้นไม้กับพวกสัตว์ เขาจึงได้ทำความรู้จักป่าแห่งนี้ไปในเวลาเดียวกัน ในระหว่างนี้เสือเชียร์คานก็เฝ้ามองดูเมาคลีอยู่ห่างๆ และรอโอกาสที่จะลักพาตัวเขา วันหนึ่ง อาคีล่าหมาป่าผู้รอบรู้ เจ้าหมีบาลู และเจ้าเสือดำแบกีรา ก็มารวมตัวกัน พูดคุยถึงเมาคลี
ทารกมนุษย์ฉลาดนัก เราต้องเลี้ยงเขาแบบเด็กในป่า บาลู บากิรา พวกเจ้าจะต้องปกป้องและสอนกฎแห่งป่าให้เขา
อาคีล่าพูด หลายปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว เจ้าหมีบาลูเอาใจใส่ศิษย์ของตนมาก ทั้งสอนให้หาถั่วต่างๆ และน้ำผึ้งไปจนถึงปีนต้นไม้ เมาคลีตั้งใจฟังคำสอนของบาลูเสมอ ทุกๆวันเขาจะปีนต้นไม้ที่สูงกว่าเดิม และเริ่มหาอาหารกินเอง บาลูสอนให้เขาเข้าใจเสียงแห่งป่า เขาภูมิใจในตัวลูกศิษย์มาก เมาคลีวิ่งได้รวดเร็ว แถมยังว่ายน้ำได้อย่างแข็งขันอีกด้วย และแบกีราก็สอนให้เขามองกับดักจับสัตว์ที่มนุษย์สร้างไว้ให้ออก และวิธีหลีกเลี่ยง วันหนึ่ง ลูกหมาป่าวิ่งเข้าไปติดกับดักพวกนี้เข้า เจ้าเสือเชียคานอยากจะล่าลูกหมาป่าเพื่อนำมาทำเป็นมื้อกลางวัน แต่ก่อนที่มันจะได้ลงมือ เมาคลีก็ช่วยลูกหมาป่าออกจากกับดักได้ เสือเชียคานพ่ายแพ้อีกครั้ง บาลูสอนถ้อยคำวิเศษที่เขาสามารถใช้ได้เมื่อเกิดเหตุอันตรายในป่า ในเวลาสั้นๆ เมาคลีก็จดจำคำเหล่านี้ได้ขึ้นใจ เมาคลีไม่ได้รับการทำร้ายจากสัตว์ป่าใดๆ เมื่อตระหนักได้ว่าเขาคงจะไม่สามารถจับเมาคลีได้ด้วยตัวเอง เชียคานไปหาพวกแบนเดอร์ล็อก สัตว์อันตรายที่สุดในป่า เขาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเมาคลี
ถ้าเมาคลีสอนทุกอย่างที่มันรู้ให้เรา เราจะเป็นสัตว์ที่ฉลาดปราดเปรื่องที่สุดในป่า
วันหนึ่ง ขณะที่เมาคลีกำลังสร้างที่กำบังจากพายุ เหล่าแบนเดอร์ล็อกก็แอบดูอยู่จากที่ซ่อนของมัน พวกมันตัดสินใจลักพาตัวเขาเมื่อโอกาสมาถึง ตอนพระอาทิตย์ตกดิน เมาคลีโดนลักพาตัวโดยลิงสองตัว และเขาถูกนำมาไว้ที่หุบเขาบริเวณที่มีป่าหนาแน่นที่สุด เด็กน้อยพบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางฝูงแบนเดอร์ล็อก เมื่อเมาคลีรู้ตัวว่าโดนลักพาตัวโดยเจ้าลิงพวกนี้ เขาก็เริ่มคิด เขาต้องหาบาลูกับแบกีราและบอกให้รู้ ทันใดนั้น เขาก็เห็นชิวเจ้านกแร้งบินอยู่เหนือท้องฟ้า เขาจำคำวิเศษที่บาลูสอนได้ทันที พวกเราเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกัน เจ้ากับข้า เมื่อได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ นกแร้งชิวก็รู้ทันทีว่าเมาคลีไม่ใช่คนแปลกหน้าที่ไหน และรู้ว่าเขาตกอยู่ในอันตราย
ข้าคือเมาคลีตัวน้อย ช่วยบอกบาลูกับบากิร่าว่าข้าถูกจับตัวมาให้หน่อยได้ไหม
แน่นอนข้าจะบอกให้เมาคลี นกแร้งชิวตอบ และโผบินออกไปเพื่อส่งข่าวให้เพื่อนเมาคลี ฝูงแบนเดอร์ล็อกพาเมาคลีมาที่ถ้ำอันหนาวเย็นซึ่งเป็นเมืองวานอน ที่แห่งนี้อยู่ในป่าลึกที่มนุษย์ทอดทิ้งมาเป็นเวลานานหลายปีแล้ว ถึงแม้ว่าเมาคลีจะแอบหนีออกไป เขาก็ถูกพวกแบนเดอร์ล็อกรุมจับไว้ เมื่อได้รู้ว่าเมาคลีโดนจับตัวไป ปาลูและแบกีราถามคาเจ้างูยักษ์ถึงวิธีช่วยเหลือเมาคลี พวกเขาจึงเดินทางมาที่เมืองวานอนและซ่อนอยู่ข้างหลังรูปปั้นขนาดใหญ่ จากที่ซ่อนพวกเขาเห็นเมาคลีและลิงเป็นร้อยๆตัวล้อมรอบ เขารอเวลาที่เหมาะสมที่สุดเพื่อที่จะนำเมาคลีออกมา และเมื่อเวลามาถึงคาพูดว่า ตอนนี้แหละ ไปเลย บากีราพุ่งออกไปจับลิงอย่างเงียบเชียบ และเขาเริ่มต่อยฝูงลิงที่ล้อมรอบเมาคลีด้วยอุ้งตีนอันทรงพลังของเขา ฝูงแบนเดอร์ล็อกวิ่งพล่าน ร้องลั่นด้วยความกลัว และลิงตัวหนึ่งก็เรียกเพื่อนให้มาช่วย ทันใดนั้น บากีราก็ถูกห้อมล้อมด้วยลิงจำนวนมาก ลิงอีกกลุ่มหนึ่งก็จับเมาคลีและนำไปไว้ในห้องที่มีกำแพงปิด เมาคลีได้ยินเสียงบากีราต่อสู้กับพวกลิง เขาจำที่เก็บน้ำข้างล่างเมืองที่ถูกทำลายนี้ได้ และเขาก็รู้ว่าพวกลิงกลัวน้ำ
บากิร่าวิ่งและกระโดดลงน้ำเลย
บากีราวิ่งและกระโดดลงน้ำทันที บาลูก็โดนฝูงลิงทำร้ายเช่นกัน พวกเขาเริ่มต่อสู้ และบาลูก็ทุบตีแบนเดอร์ล็อกด้วยอุ้งเท้าหน้าเพื่อปกป้องตัวเอง เขาพยายามถึงที่สุด แต่ทว่าจำนวนของแบนเดอร์ล็อกนั้นมากเกินไป เขาไม่สามารถสู้มันเพียงลำพังได้ และบากีราก็ได้แต่เฝ้าดูเพื่อนของเขาขณะที่อยู่ในน้ำอย่างสิ้นหวัง เขารู้สึกแย่มากที่ช่วยเพื่อนไม่ได้ ขณะที่บาลูกำลังวุ่นอยู่กับลิง จู่ๆคาก็โผล่ออกมา เมื่อคาออกมาเขาก็โจมตีฝูงลิงด้วยหางมหึมาของเขา พวกลิงวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว พวกลิงกลัวคามาก ไม่มีใครต่อสู้กับเขา ดังนั้นพอพวกมันเริ่มวิ่งหนีเข้าป่าลึกไป บาลูก็เป็นอิสระในที่สุด แต่เมื่อคาอ้าปากและพ่นลม ฝูงลิงก็ยืนกันนิ่ง เสียงของมันหายไปในทันที และทุกอย่างก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง เมื่อสบโอกาส ปากีรากระโดดออกมาจากน้ำ เมาคลีตะโกนออกมาจากหอคอยด้านในที่เขาโดนขังไว้
ข้าอยู่นี่ โดนขังอยู่ในหอคอย
คาเหวี่ยงหางอันทรงพลังของเขาและพังกำแพงของหอคอยได้สำเร็จ เมื่อไร้กำแพงขวางกั้น เมาคลีก็เหวี่ยงตัวเองออกมา บาลูกอดเขาด้วยความรัก
ไม่เป็นไรนะเมาคลี
ข้าไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ข้าหิวแล้วก็เหนื่อยมาก พวกท่านทุกคนเสี่ยงชีวิตมาช่วยข้า ข้าต้องขอบคุณมากจากใจจริง
เมาคลีดีใจมากที่เห็นคาอยู่ข้างๆ
ชีวิตข้าเป็นหนี้บุญคุณท่าน ขอบคุณนะ
เมาคลี บาลู และบากีราบอกลาคาและเดินทางกลับบ้าน เจ้าเสือเชียร์คานตระหนักได้ว่าเขาไม่สามารถทำร้ายใครที่มีมิตรภาพอันเหนียวแน่นแบบนี้ได้แน่ เขากลับเข้าไปในป่าลึกและไม่ออกมาอีกเลย วันเวลาผ่านไปนานและเมาคลีก็เติบโตขึ้นเป็นหนุ่ม วันหนึ่งเขาเดินทางเข้าไปใกล้หมู่บ้านมนุษย์ เขาพบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่จำเขาได้ทันที นางรู้ว่าเขาคือลูกชายที่โดนเสือจับไปเมื่อหลายปีที่แล้ว นางวางเด็กทารกน้อยข้างๆเธอไว้ในอ้อมกอดของเมาคลี เมาคลีประหลาดใจมาก เพราะเด็กทารกคนนี้ดูเหมือนเมาคลีตอนเด็กจริงๆ และเขาก็ตระหนักได้ว่าเด็กคนนี้คือน้องชายของเขา และผู้หญิงคนนี้คือแม่ของเขานั่นเอง บาลู บากีรา และคาเฝ้ามองพวกเขาอยู่
ต่อจากนี้ไปเจ้าจะได้ไปอยู่กับครอบครัวเจ้านะ เมื่อไหร่ที่เจ้าต้องการเรา เจ้าก็รู้คำวิเศษใช่ไหม เจ้าเป็นพี่น้องของเรา อย่าได้ลืมว่าเรารักเจ้าเพียงใด ลาก่อนเมาคลีที่รัก
เพื่อนๆบอกลาเมาคลี เมาคลีใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข แต่เขาก็ไม่เคยลืมผู้ที่มีพระคุณเลี้ยงดูเขามา เขาไม่เคยลืมครอบครัวในป่า
เมื่อกี้นะคะเราก็พูดกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับนิทานเมาคีนะคะมิจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึงนะคะเมาคีนะคะเป็นเด็กคนหนึ่งนะคะที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่งค่ะ แล้วเมาคีนะคะก็ได้อยู่กับพวกหมาป่านั่นเองนะคะ แล้วก็มีสัตว์อื่นๆนะคะ ช่วยสอนวิชาการต่างๆนะคะ ที่อยู่ในป่า เมาคีนะคะ ได้บาลูนะคะ บาลูก็คือหมีสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ สอนเรื่องกฎนะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตในป่าค่ะ ส่วนบาเคล่านะคะ ก็คือเสือดำนั่นเองนะคะ ที่สอนวิธีการล่าสัตว์นะคะ แล้วก็การอยู่ซุ่มเงียบๆนะคะ หรือว่าการเดินทางในป่านั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกก่อนเลยนะคะว่าเมาคีนะคะ เป็นเด็กที่เชื่อฟังคำสั่งสอนนะคะ ของสัตว์ต่างๆ ในบรรดาที่อยู่ในป่านั่นเองนะคะ แล้วก็เมาคีเป็นผู้ที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ แล้วก็เมาคีนะคะ เป็นที่รักของสัตว์ป่าทุกคนนะคะ นิทานเรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้ว่าการที่เรามีสัมมาคารวะเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็เชื่อฟังผู้ปกครองผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ เราก็จะเป็นที่รักของทุกๆ คนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาร้องเนื้อเพลงของเมาคีนะคะไปชมกันเลยนะคะ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ฆ่าแชร์คานฆ่าแชร์คาน ถลกหนังมันออกมาให้หมด ถลกหนังมันออกมาให้หมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย อีกหนึ่งรอบนะคะ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ฆ่าแชร์คานฆ่าแชร์คาน ถลกหนังมันออกมาให้หมด ถลกหนังมันออกมาให้หมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย
อันนี้นะคะก็เป็นเนื้อเพลงของเมาคีล่าสัตว์นะคะ ทุกคนอย่าลืมไปฝึกร้องกันนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาชมท่าประกอบนะคะของเพลงเมาคีนั่นเองนะคะ วิดีโอนี้นะคะสร้างมาเพื่อความสนุกสนานนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไปฝึกซ้อมนะคะท่าเต้นแล้วก็ร้องเพลงกันนะคะ แล้วเปิดเทอมนะคะ อย่าลืมมาเต้นให้มิดดูด้วยนะคะ วันนี้นะคะมิดเน็ตก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครมีปัญหาสงสัยอะไรอย่าเพิ่งทักมานะคะ ขอตัวกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่า สัตว์ ข้าแจกทานข้าแจกทานจะลงหนังมันออกมาหมดลงหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่ากีล่าสัตว์เมากีล่าสัตว์ ข้าแจกทานข้าแจกทานจะลงหนังมันออกมาหมดลงหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย